สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผม วันนี้นะครับก็จะพาเพื่อนๆออกมาขับboltกันเหมือนเดิมครับ ช่วงเช้าๆอากาศกำลังเย็นสบายครับผม ก่อนอื่นเลยนะครับ เราไปแสดงออนไลน์กันเลยครับผมอ่า ก็สไลด์แถบสีเขียวๆมาด้านขวามือนะครับผม ระบบก็กำลังจะเปิด ให้บริการรับส่งผู้โดยสารนะครับ ตอนนี้ก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม อ่าหลังจากที่เราแสดงออนไลน์หรือเปิดให้บริการ ขั้นตอนต่อไปนะครับผม อ่าการตั้งระยะในการรับผู้โดยสารนะครับผม ขณะนี้เพื่อนๆเห็นอยู่หน้าจอก็จะเป็นสองกิโลเมตรนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆคนใหม่ยังไม่ทราบว่าตั้งแบบไหนนะครับผม กดเครื่องหมายบวกนะครับผมก็จะเพิ่มระยะออกไปนะครับหรือว่าเพิ่มรัศมีในการรับผู้โดยสารออกไปเป็นสามกิโลเมตรนะครับ ถ้ากดเครื่องหมายลบนะครับผม ก็จะลดระยะในการรับผู้โดยสาร ลงนะครับผม อ่าต่ำสุดนะครับ ต่ำสุดจะอยู่ที่ หนึ่งกิโลเมตรนะครับผม อ่า เดี๋ยวเราจะเพิ่มขึ้นเป็นสองกิโลเมตรนะครับ ก็คือรัศมีในการรับผู้โดยสาร หรือบางครั้งนะครับผู้โดยสารอาจจะอยู่ไกลจาก รัศมีที่เราตั้งไว้นะครับผมก็ขึ้นอยู่กับเรานะครับว่าเราจะกดยอมรับหรือว่าจะกดยกเลิก ก็ได้เหมือนกันนะครับผม อ่า ก็ พยายามอย่ากดยกเลิกนะครับผม หรือว่าอย่ากดปฏิเสธ เดี๋ยวคะแนนคนขับเรา จะลดลงนะครับผม ถ้าคะแนนต่ำมากๆอาจจะถูกระงับการใช้งานเลยนะครับ ขั้นตอนแรกก็แสดงออนไลน์นะครับผมขั้นตอนที่สองก็ตั้งระยะ ในการรับผู้โดยสารนะครับ ต่อไปนะครับก็รอแค่ ผู้โดยสารเรียกใช้บริการนะครับผม ขณะนี้ก็ยังเงียบๆอยู่นะครับผม ก็ตีห้ากว่าๆใกล้จะหกโมงแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีผู้เรียกใช้บริการนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะขับไปเรื่อยๆนะครับ ขับไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเรามารุ้นไปพร้อมๆกันนะครับผม ว่าจะมีผู้โดยสารเรียกใช้บริการไหมนะครับ นี่ก็เป็น แถวแถว โรงแรมเดอะบาซ่า เดี๋ยวเราจะขับ ตรงไปนะครับผม อ่าเราจะขับตรงไปเรื่อยๆยามใดอ้ายขอขอรบกวนเสียงมวลย้อมใจ ผู้บ่าวไกลบ้าน งานหลายหาคนรู้ใจอยากเย็นเสียจัง ช่วงนี้ก็เป็นเงียบๆอยู่นะครับผม อ่า สงสัยลูกค้ายังไม่ตื่นนะครับ อ่า อ่ามีผู้เรียกใช้บริการนะครับผม กดยอมรับนะครับ ระยะทางก็ค่อนข้างจะไกลอยู่นะครับผม ไม่รู้ว่าผู้โดยสารจะรอหรือไม่นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเส้นทางลัดนะครับผม ใช่ตรงนี้ไหม โอเค เปิด ครับผม สักครู่นะครับ แป๊บหนึ่งนะ อืม